ผมมีรถเก๋งเจ้าคันนี้เลยนะครับในแบรนด์ของ Toyota รุ่น Vios นะครับตัวนี้ปี 2011 นะครับราคาขายอยู่ที่ 289,000 บาทเท่านั้นนะครับก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวเราให้ลูกค้ามาชมรายละเอียดรอบคันกันก่อนว่าคันนี้นะครับมันมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดรอบคันกันหน่อยนะครับว่ารถคันนี้นะครับสภาพมันเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นแล้วนะครับรถคันนี้เป็นรถสีดำนะครับ Toyota Vios รุ่น TRD Sport ผมปี 2011 นะครับก็ในส่วนของด้านหน้านะครับก็คงยังคงเดิมนะครับของรุ่น Vios ตัวนี้นะครับไฟหน้าเป็นไฟไฮโดรเจนนะครับผมมีไฟตัดหมอกนะครับสองข้างนะฮะแล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนี้คือเดิมจากโรงงานเลยนะครับสเกิร์ตหน้านะครับสเกิร์ตด้านข้างนะครับตัวนี้เป็นตัว VVTi นะครับผม นะฮะเป็นตัว TRD Sportivo นะครับแท้จากโรงงานนะครับล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับนี่สเกิร์ตรอบคันนะครับผมสปอยเลอร์นะครับชุดแต่งของ TRD Sportivo อันนี้แท้เดิมจากโรงงานเลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับอยากจะออกรถกับทางร้านเรานะครับ SP Motor Sale นะครับปัจจุบันนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับ แถมให้ลูกค้านะครับสมนาคุณลูกค้าไปเลยนะครับโปรตัวแรกนะครับเป็นโปรที่ทางร้าน ช่วยลูกค้าผ่อนค่างวดนะครับเดือนละ 2,000 บาทตลอดปี 65 เลย โปรตัวที่2นะครับแถมเรื่องของเงินทุนให้กับลูกค้าอีก 20,000 บาทโปรตัวที่3นะครับแถมเรื่องของอุปกรณ์ชุดแต่งนะครับ อย่างเช่นนะครับล้อแม็กใหม่ยางใหม่ให้ลูกค้าสามารถเลือกลายแม็กและยี่ห้อแม็กได้นะครับถ้าเป็นรถเก๋งก็จะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับได้ทุกคนทุกเคสนะครับ โอเคเราชมรายละเอียดรอบคันกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาลูกค้านะครับเข้าไปชมภายในกันบ้างนะครับว่าภายในห้องโดยสารรถคันนี้มันมีอะไรบ้างนะครับผมตามมาครับ โอเคครับผมเราชมรายละเอียดรอบคันกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชมภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับว่ารถคันนี้นะครับมันมีอะไรบ้างนะครับภายในห้องโดยสารนะครับก็ยังคงเดิมๆนะครับยังไม่มีอะไรเสริมเติมแต่งเข้าไปในส่วนของเกียร์นะครับก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับนะสามารถเล่นเกียร์เล่น manual ได้นะครับตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ นะครับเกียร์ออโต้4 speed เครื่อง 1.5 นะครับผมตัวนี้ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับ ก็เป็นสามารถเล่น MP3 ได้นะครับเป็น CD นะครับแล้วก็ FM นะครับตัวนี้แล้วก็เป็น แอร์ manual นะครับ แล้วก็คอนโซลนะครับคอนโซลหน้าแล้วก็สีภายในนะครับก็จะตัดด้วยสีน้ำตาลกับสีดำในส่วนของเบาะนะครับเป็นเบาะอันนี้เบาะเดิมนะครับเบาะเดิมของรุ่นเลยนะครับผมเดิมจากโรงงานเลยสีดำตัดแดงนะครับเป็นของ TRD Sportivo ตรงรุ่นนะครับตัวนี้ แล้วก็กระจกข้างไฟฟ้านะครับผมนะฮะ ตัวนี้นะครับภายในห้องโดยสารก็ถือว่ากว้างมากแอร์เย็นนะครับราคาก็ไม่แพงด้วยส่วนราคาอยู่ที่ 289,000 บาทเท่านั้นนะครับเอาละเราชมภายในกันไปแล้วนะครับคร่าวๆนะฮะเดี๋ยวเราผมจะพาลูกค้าเข้าไปชม ห้องเครื่องกันบ้างนะครับว่าห้องเครื่องคันนี้ เป็นยังไงบ้างตามมาครับ โอเคครับผมเราชมภายในห้องโดยสารแล้วก็รอบนอกกันไปแล้วนะครับเราชมภายในห้องเครื่องกันบ้างสำหรับคันนี้นะครับเป็นระบบ VVTi นะครับผมแล้วก็ เป็นเครื่อง 1.5 นะครับ 1.5 109 แรงม้านะครับตัวนี้นะ โอเคถือว่าเครื่องนี้ถือว่าเดิมมากเลยนะครับผม นะฮะก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับอยากได้รถเก๋งนะครับเอาไว้ใช้ส่วนตัวนะครับราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับราคาอยู่ที่ 289,000 บาทเท่านั้นเป็นรถปี 2011 นะครับเป็น Toyota Vios รุ่น TRD Sportivo เลยนะครับผมเดิมๆแท้จากโรงงานรอบคันเลยนะครับก็สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับทางช่องทางติดต่อดังนี้นะครับ ก็ให้ลูกค้าเข้าไปที่หน้า Facebook นะครับเข้าไปจุดค้นหาแล้วพิมพ์คำว่ารถยนต์มือ 2 ตามด้วย SP Motor Sale นะครับกดเข้าไปถูกใจกดติดตามเอาไว้นะครับเพื่อรับชม รถเข้าใหม่นะครับโปรโมชั่นดีๆสำหรับทางร้านเรานะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับติดต่อทางด้านหมายเลขโทรศัพท์ที่ 084-443-9303 นะครับ 084-443-9303 ติดต่อโดยตรงที่เฮียเฟรมได้เลยนะครับผมในส่วนของอีกช่องทางหนึ่งนะครับช่องทาง YouTube Channel นะครับผมให้ลูกค้าเข้าไปที่ช่อง YouTube นะครับแล้วพิมพ์คำว่า SP Motor Sale นะครับผมเพื่อรับชมนะครับคลิปรีวิวรถเข้าใหม่ของทางร้านเราเข้าไปกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่ลูกค้าจะได้ไม่พลาด คลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางร้านเรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเซลล์พีต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในรีวิวหน้าก็แล้วกันว่าผมจะมีรถอะไรนะครับ มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันติดตามกันไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม